สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับนี่ รถ คอก สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นรถขนคนงานนะครับ อันนี้เราก็จากแรงม้าเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ มาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เจ้าของบอกว่ามันเหยียบไม่ค่อยทันใจเลยนะครับ ก็เอามาเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ แบบ ไม่มีควันนะครับ ให้ใช้งานปกติแล้วก็เน้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น ก็เดี๋ยวลองวิ่งวิ่งให้ดูนะครับ ก็เหยียบพุ่งขึ้นนะครับ นะครับแรงได้แบบไม่มีควันนะครับ อันนี้เน้นประหยัดนะครับ ใช้งานในรถเดิมๆ ควันสะอาดสะอาดนะครับ สเต็ปรักโลกนะครับ แล้วก็ปลอดภัยกับคนใช้รถด้วย ไม่รบกวนคนอื่นนะครับ เมื่อกี้ไมล์นู้นตันที่สองร้อยยี่สิบ อันนี้เป็นสองร้อยสามสิบเก้านะครับ ก็แต่ละคันมากน้อยกว่ากันนิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่ต้องซีเรียส ยังไงตรงความเร็วปลายเนี่ยเรา ไม่ได้ใช้ไปถึงนั้นอยู่แล้ว เราก็ต้องใช้ในประมาณขับร้อยสิบร้อยยี่อะไรแบบปลอดภัยนะครับ เพียงแต่ว่ารอบต้นรอบอะไรมันชูดเร็วขึ้น มันเปลี่ยนเกียร์ต่อรอบอะไรได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ สนใจก็ติดต่อกับ สามสี่ เรซซิ่งช็อป ครับ